สวัสดีครับ ผมพิเชษสมบัตินะครับผู้จัดการฝ่ายขายจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำรถที่เรียกว่าขายดีที่สุดนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวนะว่าเรามาดูกันว่า เป็นรุ่นไหนครับสำหรับวันนี้มาพร้อมกันเลยนะครับ ซ้ายขวาของผมนะครับก็คือ ตกแต่งในแต่ละสไตล์ที่ ตามลูกค้าชอบนะครับคันขวามือนะครับผมก็คือจะเป็น ตัวรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ คันซ้ายมือก็คือจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับ2คันนะครับที่อยู่ข้างๆผมนะครับ รุ่นนี้คือจะเป็นรุ่นกระบะตอนเดียวนะครับ 2.8 นะครับ เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าสีที่เหมือนกันที่ลูกค้าเลือก2คันนี้ก็คือจะเป็นสีเทาดำนะครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับสำหรับเดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับทางโตโยต้าได้ปรับราคาขึ้นครับ รุ่นละ 10,000 บาทครับจากราคาเดิม 714,000 สำหรับสีเมทัลลิกนะครับก็จะเป็น 724,000 แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับเพิ่ม 10,000 ก็จะเป็น 760,000 โทษทีครับ 776,000 นะครับ ก็เป็นสีเมทัลลิกสีเมทัลลิกก็คือจะมีสีบรอนซ์เงินกับสีเทาดำครับส่วนสีขาวก็ถูกลงมารุ่นละ 7,000 บาทเหมือนเดิมนะครับเรามาดูรายละเอียดการตกแต่งดีกว่าครับว่าสำหรับ2คันนี้ลูกค้าเลือกให้ตกแต่งแบบไหนนะครับเรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่ลูกค้าทำเหมือนกันเปลี่ยนเหมือนกันก็คือครับไฟหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นตัว LED projector นะครับผมพร้อมชุดปรับระดับ 5 ระดับนะครับแล้วก็ มีการติดตั้งนะครับไฟตัดหมอก LED นะครับลูกค้าสังเกตนะครับว่า ไฟหน้าคันนี้นะครับ จะเป็นภายในโครเมียมนะครับผม นะครับ ไอตัวกรอบภายในโครเมียมนะครับผมจะเพิ่มความหรูหรานะครับผม ตรงนี้ นะครับอีกคันหนึ่งเรามาดูนะครับเกียร์ออโต้นะครับ คือตกแต่งในสไตล์แบบ ดุดันนะครับ ตรงนี้ก็สิ่งที่ต่างกันก็คือกรอบภายไฟนะครับมันจะเป็นสีเทานะสีเทาเขาเรียกว่าเป็นเทาเมทัลลิกแล้วกันนะครับก็คือมันจะเป็นไฟของตัวที่ติดตั้งกับจากรุ่น Rocco นะครับหรือว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว เกรด high นะครับที่เรานำมาติดตั้งซึ่งลูกค้าก็เลือกในสไตล์ที่ลูกค้าชอบแล้วกันนะครับก็คือคันนี้ที่ลูกค้าเลือกในสไตล์ Rocco เนี่ยก็คือมันจะ match กับ ตัวกระจังหน้าครับเป็นสไตล์ Tacoma นะครับเพิ่มความดุดันนะครับ ก็เลย จับ match กับไฟหน้าสไตล์ Rocco นะครับตัวนี้ครับผมแล้วก็กระจังหน้านะครับตัวหนังสือกระจังหน้าเนี่ย เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นสีแดงนะครับเพิ่มความดุดันหรือว่าเป็น สีขาวก็ได้นะครับอาจจะเพิ่ม soft ขึ้นมานิดนึงนะครับเราดูกันต่อเลยดีกว่านะครับ ด้านข้างนะครับให้ดูข้างๆพร้อมกันนะครับ คันนี้เริ่มจากเกียร์ออโต้ก่อนนะครับ ล้อแม็กก็นะครับ ลายลูกค้าเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาลาย ขอบ16พร้อมกับยางฮันคุกลายนี้ก็ได้นะครับผมหรือ อีกแบบนึงเดี๋ยววนกลับไปดู อีกคันหนึ่งก่อนก็ได้ครับจะได้เทียบกันดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบ16เหมือนกันนะครับ ยางจับคู่กับยางดีเซนตินะครับก็ แม็กก็เลือกลายได้อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าจับคู่กับยางคือจะเป็นตัวยางนะครับ all terrain นะครับผมแล้วก็ขนาดยาง265 70 16นะครับก็คือใส่ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ยกไม่ดัดแปลงช่วงล่างมันจะไม่ติดซุ้มครับผม ก็คือขับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะครับเรามาดูกันต่อนะครับผม อันนี้สิ่งที่ทำเพิ่มนะครับ ก็คือจะเป็นกระจก มองข้างมีไฟเลี้ยว กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับสามารถเพิ่มฟังก์ชันนะครับ พับออโต้ได้นะครับผมพร้อมสวิตช์ปรับด้านในได้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าข้อแตกต่างคันนี้ลูกค้าอัปเกรดแค่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็โครเมียมนะครับแล้วก็ส่วนอีกคันนี้ก็คือทำเต็มเลยก็คือ พร้อมสวิตช์ปุ่มพับแล้วก็ระบบพับออโต้นะครับผมเรามาดูกันต่อนะครับผมด้านข้างนะครับตกแต่งเหมือนกันเลยนะครับบันไดข้างนะครับผม บันไดเหล็กนะครับให้ความแข็งแรงทนทานในการใช้งานนะครับผม คันนี้ก็คือจะตกแต่งในสไตล์หรูๆหน่อยก็สังเกตนะครับ ตัวกรอบมือจับโครเมียมนะครับ ก็คือ สามารถอัปเกรดเป็นแบบโครเมียมได้นะครับ เพิ่มความหรูให้กับรถ มันจะ match กับตัว ครอบกระจกนะครับ หรือว่าตัวไฟด้านหน้า ก็คือในการตกแต่งรถเนี่ยผมก็จะแนะนำลูกค้าให้แนวทางการตกแต่งให้มันเป็นสไตล์ที่มันกลมกลืนกันนะครับ แนวทางการใช้งานดุดันเท่แล้วก็ หรูหราไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ นะครับ อันนี้2คันนี้ก็คือมีการติดตั้ง roll bar ยาวนะครับ roll bar แขนยาวนะครับ ให้เป็นสไตล์ออฟโรดที่มีระดับนะครับหรูหรามีระดับ มาดูข้างหลังนะครับผมข้างหลังก็ กันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายก็มีไฟถอยนะครับ มีไฟถอยนะครับ ของแบรนด์ Outlander นะครับตัวนี้แล้วก็ตัว จอยลากนะครับ อัปเกรดจอยลากให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมก็สามารถ ลากได้ น้ำหนักมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องนะครับ กล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจับ match ตัวไฟหน้าเป็นสไตล์ Rocco กล้องผมจะติดให้เป็นสีดำนะครับ เพื่อมันจะได้กลมกลืนกันในการตกแต่งของรถนะครับผมเรามาดูอีกคันนะครับผม อีกคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมว่า มี การติดตั้งอะไรบ้าง ก็เหมือนกันนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายนะครับ Outlander เหมือนกัน แต่ว่าไอตัวจอยมันจะ เล็กกว่านะครับ ถ้าเป็นตัวอัปเกรดปกติก็จะเป็นตัวนี้ครับผมครับ ก็คือลูกค้าขอแบบกันชนแบบมีที่เหยียบขึ้นนะครับ เพราะว่า จะได้วางของได้นะครับผมวางของได้แล้วก็ ไอตัวกล้องถอยนะครับ ผมจะติดเป็นแบบโครเมียม ตัวนี้เพราะมันจะเข้ากับตัวอย่างที่ผมบอกตัวการตกแต่งด้านหน้า ตัวชุดไฟด้านหน้าด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อยากจะแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งนะครับ ผมก็คือ ตัวผ่อนแรงครับ ผ่อนแรงฝาท้ายนะครับผม ผ่อนแรงฝาท้ายตรงนี้นะครับผม นะครับ จะมีคานตรงนี้นะครับ ข้อแตกต่างนะครับ คานตรงนี้คือเป็นตัวผ่อนแรงฝาท้ายนะครับผม ถ้าลูกค้าเอาไปบรรทุกนะครับแนะนำติดตั้งนะครับผมก็มันจะเบาจริงๆครับ ตรงนี้ก็คือ เราสามารถยกได้แบบมือเดียวนะครับ มือเดียว นะครับ เรามาดูคันนี้ที่ไม่ได้ติดผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ ตัวผ่อนแรงน่ะเป็นของ Accessory Toyota แท้นะครับ ตัวเนี้ย สามารถผ่อนแรงในการยกนะครับ สูงสุดถึง 50% นะครับ คือเราใช้แรงแค่ครึ่งเดียวในการยกนะครับ อันนี้นะครับ มันจะตึงๆมือนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีคานติดนะครับ กล้องมาดูนิดหนึ่งครับ ตัวนี้มันจะไม่มีคานนะครับ คานผ่อนแรงนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยผมจะยกให้ดู ครับผม น้ำหนัก <laughs> หนักจริงๆครับ นะครับ ตัวนี้ ราคาพร้อมติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 1,500 บาทนะครับเป็นของ SSC Toyota แท้เลยนะครับสำหรับ การตกแต่ง ส่วนด้านท้ายนะครับ สิ่งที่ตกแต่งเหมือนกันก็คืออัปเกรดไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ไฟท้ายเลข 3 นะครับ ยิ่งเวลามันติดกลางคืนนี่จะแบบ หล่อเท่มากเลยนะครับ รถ คันนี้แต่งแบบนี้ก็คือ นะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูอีกนิดนึงครับ ตัวไฟ นะครับว่ามันสวยครับ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม นะครับผมเป็นไฟเลข 3 นะครับผม เป็นไฟ LED ครับ เรียกได้ว่า เพิ่มความหรูหราในรถกระบะ ตัว ตอนเดียวที่เป็นรุ่นท็อปของเราเลยนะครับ เรามาดูภายในกันต่อเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีการ ตกแต่งอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับผมก็คือภายในนะครับ จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับ เบาะหนังอันนี้ลูกค้าอัปเกรดเป็นแบบมีหัวหมอนนะครับผมมีหัวหมอน ถ้าเดิมจากโรงงานมันจะไม่มีหัวหมอนนะครับผมตัวมีหัวหมอนก็คือ ข้อดีของมันคือมันจะนั่งกระชับอกกระชับมากกว่านะครับ กับสรีระของเรานะครับ เวลาขับรถทางไกลก็ ความเมื่อยล้าก็จะน้อยลงนะครับผมตัวนี้การดีไซน์แล้วก็ตัว กระจกนะครับ ปรับเป็นแบบ มีสวิตช์ปุ่มพับได้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับผม อันนี้ก็คือเพิ่มอัปเกรดตรงนี้นะครับผม นะครับส่วนการปรับกระจกก็เหมือนเดิมครับผม นะครับ ปุ่มพับได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มขึ้นนะครับ เกียร์ธรรมดาไอเกียร์ออโต้ก็มีกล้องถอยปกติครับ สิ่งที่เกียร์ออโต้ต่างกับเกียร์ธรรมดาจุดหนึ่งก็คือ ตัว สวิตช์นะครับ Eco Power ถ้าเกียร์ออโต้จะมี คอนโซลติดตั้ง สวิตช์ Eco Power ได้นะครับผมส่วนระบบควบคุมนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 2,800 ซีซีนะครับผม แรงม้า 204 แรงม้าเหมือนกับเกียร์ธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้แรงบิดจะอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับผมเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะครับแต่ว่า flat torque เหมือนกันนะครับ flat torque ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด ส่วนเกียร์ออโต้ก็จะเป็นเริ่มต้นอยู่ที่ 1,600 รอบต่อนาทีนะครับผม ส่วนเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวผมพูดเท้าถึงเครื่องยนต์ไปเลยครับเกียร์ออโต้เนี่ยก็คือระบบมันจะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นนะครับจากส่วนต่างเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 50,000นะครับก็คือจะมีระบบนะครับ HAC นะครับช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็มีระบบ DAC นะครับผม โทษทีนะครับผมตัวนี้มันมีเสียงนะ Diff Lock นะครับผมตัวนี้จะไม่มีตัว DAC นะครับผมจะมี HAC นะครับผม HAC ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน แล้วก็ Trailer Sway Control นะครับระบบ VSC นะครับผม ควบคุมเสถียรภาพในการขับขี่ของรถนะครับผมแล้วก็ระบบBA นะครับเสริมแรงเบรกนะครับสำหรับตัวออโต้ที่ฟังก์ชันเพิ่มขึ้นมา ส่วนเกียร์ธรรมดาก็คือจะมีระบบมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ระบบ ABS นะครับผม EBD นะครับกระจายแรงเบรกก็คือควบคุมการเบรก นะครับผมส่วนอย่างที่บอกว่าเกียร์ออโต้จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นมาก่อนนะครับ มี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบATRC นะครับเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าจะแต่งแบบ แนวหรูหรานะครับ เราดูอีกคันนึงนะครับดูกระจกก่อนนะครับผมเวลาพับนะครับผมเราอัปเกรดนะครับ สามารถกดพับจาก ตัวรีโมทได้เลยนะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้ ไฟหน้านะครับ ถ้าเป็นกลางวันมันก็จะเป็นไฟ daylight ติดขึ้นมานะเราดูคันนี้ต่อนะครับ สังเกตนะครับตัวเกียร์ธรรมดาเบาะมันก็จะเป็นแบบเบาะไวนิลนะครับจากโรงงานแต่ว่าตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ยเบาะ พูดง่ายๆตัวเบาะฝั่งผู้โดยสารมันจะมีขนาดใหญ่กว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ เป็นหนังจากโรงงานนะครับผมส่วนพื้นเนี่ยเกียร์ธรรมดามันจะเป็นพื้นยางมานะครับ เกียร์ออโต้จะเป็นพื้นพรมนะครับ สำหรับคันนี้ลูกค้าไม่ได้อัปเกรดตัวพับกระจกนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มขึ้นก็คือมันจะเป็น นะครับสวิตช์นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมตัวนี้พวงมาลัย multifunction ก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ปกติครับเราเชื่อมต่อได้ปกติครับไม่ได้ตัดต่อสายไฟอะไร นะครับตัวนี้ เหมือนกับตัวรุ่นท็อปรุ่นอื่นๆนะครับในการใช้งานพวงมาลัยนะครับ การตกแต่งนะครับ ในสไตล์2คันนี้คือผมเทียบให้ดูเลยว่า ลูกค้าอยากตกแต่งแบบในสไตล์ไหนก็เลือกได้เลยนะครับ สำหรับออปชันนะครับผมถ้าออปชันมาตรฐานจริงๆนะครับก็คือในส่วนที่ผม แถมให้นะครับไม่บวกราคาก็คือหลักๆก็จะมีตัว ล้อแม็กบวกยางออฟโรดนะครับผมโป่งล้อบันไดข้างกันชนท้ายนะครับก็คือไม่ได้บวกราคาเพิ่มนะก็มีของแถมปกตินะครับประกันภัยชั้น1 back liner ฟิล์มนะครับตัวนี้ก็คือ แถมให้นะครับไม่ได้บวกราคาเพิ่มไม่ได้บวกดอกเบี้ยเพิ่มพูดง่ายๆนะครับผมส่วน ออปชันที่ลูกค้าแต่งเพิ่มนะครับในเซตของแพ็กเกจ 50,000 นะครับมาตรฐานก็คือจะมีตัวไฟหน้านะครับไฟหน้า ไฟท้าย LED นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก LED พร้อมตัวปรับระดับ 5 ระดับนะครับแล้วก็ชุดกระจังหน้าทาโคม่านะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแล้วก็อัปเกรดตัวพับกระจกออโต้ให้นะครับแล้วก็ตัวอัปเกรดตัวกันชนท้ายเป็น Outlander นะครับผมเป็นมีหัวลากก็คือในแพ็กเกจ 50,000 นะครับเราสามารถนำไป รวมในยอดจัด ตกแต่งได้นะครับการติดตั้งนะครับใช้ part แท้ของ Toyota นะครับระบบไฟไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับผมพูดง่ายเรื่องความปลอดภัยเรื่องการ รับประกันเรายังดูแลลูกค้าอยู่นะครับตรงนี้ อย่างที่บอกว่า2คันนี้แตกต่างกันที่สไตล์การตกแต่งครับแคมเปญในการออกรถนะครับเริ่มต้นนะครับ ถ้าลูกค้านะครับทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนหรือเคยมีรถมาก่อนนะครับผมเคยมีรถมาก่อนเนี่ยก็สามารถใช้แคมเปญฟรีดาวน์ได้ครับพร้อมตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็สามารถรวมอุปกรณ์ไปในยอดจัดได้เลยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับส่วนที่ผมแถมให้ส่วนที่แถมก็อย่างที่ผมชี้แจงในรีวิวแล้วนะครับส่วนที่อัปเกรดเพิ่มถ้าลูกค้าจะอัปเกรดเพิ่มก็สามารถทำได้ครับเราตกแต่ง นะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับแคมเปญฟรีดาวน์ก็ออกรถที่เริ่มต้นอย่างที่ผมบอกฟรีดาวน์แล้วก็ออกรถ 5,100 นะครับลูกค้าทำงานประจำมีสลิป นะครับหรือเคยมีรถมาก่อนนะครับส่วนใหญ่อาชีพเกษตรกรเนี่ยจะไม่มีสลิปเงินเดือนไม่มีเขาเรียกว่าอะไรงานประจำนะครับแต่ว่าสิ่งที่ลูกค้าสามารถใช้แคมเปญฟรีดาวน์ได้ก็คือจะเป็นตัว เรียกว่ารถนะครับเคยมีรถมาก่อนอายุเกินการครอบครองรถเกิน2ปีนะครับผมก็สามารถ ออกรถรุ่นนี้ได้นะครับเราก็มีบริการนะไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์บริการได้ถึงที่ทุกจังหวัดของทั่วประเทศไทยนะครับผมก็คือเรามีไฟแนนซ์บริการนะครับถ้าลูกค้าไม่ส่งมารับรถเราก็มีบริการนะครับสามารถสไลด์ไปส่งได้ถึง หน้าบ้านท่านนะครับแต่ว่าคือ ค่าบริการรถสไลด์ก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าแล้วเพราะว่าเราต้องการ service บริการลูกค้าโดยถึงที่นะครับเรียกว่าการออกรถทุกวันนี้ลูกค้า แทบจะไม่ต้องมาโชว์รูมเลยครับคือเราทำทุกอย่าง one stop service ตั้งแต่เซ็นไฟแนนซ์ ส่งมอบรถก็คือทำถึงที่บ้านลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเพราะว่าทุกวันนี้ก็ขอบคุณเทคโนโลยีในการทำงานทำให้เราเจอกัน แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะไปดูแลลูกค้าได้ถึงที่หมายนะครับถึง ได้ทุกที่ทั่วประเทศนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เรียกว่า พบกับ รถที่แตกต่างตกแต่งกันอย่างแตกต่างแต่มีสไตล์ที่แต่ลูกค้าชอบนะครับก็คือผมจะขายรถจะแนะนำก็คือลูกค้าก็คือ ให้เหมาะกับการใช้งานในการตกแต่งครับเพราะว่า สไตล์แต่ละทุกท่านการใช้งานแต่ละของท่านจะไม่เหมือนกันครับก็คือจะแนะนำให้รถการแต่งรถให้ออกมาเรียกว่ามีความสวยเท่แล้วก็มีความ พร้อมกับการใช้งานกับลูกค้ามากกว่านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับถ้ามีรถเรียกว่าแต่งเท่ๆหรือว่ามีสไตล์ที่มัน ดูดีครับผมก็จะมาแนะนำรีวิวให้ลูกค้าดูได้ชมเพื่อประกอบในการตัดสินใจนะครับในการเลือกซื้อโตโยต้านะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรนะครับก็สามารถครับ มาทักทายขอข้อมูลเพิ่มเติมครับ ทางช่องทาง LINE ID นะครับ 0863344827 ตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับหรือช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็เพจโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับหรือว่าเบอร์โทรกับ LINE ID ก็เบอร์กันตามที่ขึ้นให้นะครับผมลูกค้ามีอะไรก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม